เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 เวลา 8:30 น.นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล ประธานในพิธี
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดโครงการปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เพื่อสานต่อหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 และโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ณ บัดนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่าตาล พนักงานเทศบาลตำบลป่าตาล ผู้นำชุมชน และประชาชนชาวตำบลป่าตาล และหน่วยงานราชการในตำบลป่าตาล ร่วมกันเปิดโครงการปลูกทุกอย่างกินทุกอย่างที่ปลูกเพื่อสานต่อหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในรัชกาลที่ 9 และโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยมีนางรัตดาประชากูล รองปลัดเทศบาลตำบลป่าตาล เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้
ในนามของคณะผู้จัดโครงการปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เพื่อสานต่อ
เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อน้อมนำแนวทางของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาเป็นแนวทางการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชน ชุมชน ปลูกผักสวนครัว โดยเทศบาลตำบลป่าตาล เป็นแนวทางต้นแบบให้กับประชาชนนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในห้วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบัน จากนั้นนายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลป่าตาล ได้นำผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม ดำเนินการร่วมกันสร้าง ร่วมปลูก ร่วมดูแล ร่วมบำรุงรักษากับแปลงผักสาธิต และนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลได้มอบชุดเพาะต้นอ่อนทานตะวันกับกล้าผักสวนครัวให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนำไปปลูกในครัวเรือนของตนเองณบริเวณสถานที่จัดกิจกรรม แปลงสาธิตการเกษตรสำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีอีกด้วยนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดยดร.อเนกพันธุรัตน์สนธยาศรีดีถ่ายภาพนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน